ครับเรียกผมทำไมเอ่ย อะไรจำได้เลยนะน้องน่าขนาดเลย เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอย่างที่ผมเคย สัญญาไว้เมื่อคืนนะฮะ เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้นฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้นขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ไม่เคยต้องการสิ่งใด รักใจที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่รับไป เธอไม่ต้องมอบสิ่ง ไหน ตอบแทนมาให้ฉัน ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยคุณเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกันโอ้ยขึ้นยากไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจของเธอ แต่พอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด เสียงหน่อยได้ ขอบคุณครับ เจ็บคอไหมนะแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ทุกคน หากพอจะมีให้พ้น ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ไม่เคยต้องการสิ่งใด อย่างที่บอกไว้ตอนเมื่อคืน นะครับใครที่ได้คุยกับผมเมื่อคืนเนี่ย ผมสัญญาว่าผมจะคุยภาษาเหนือกับทุกๆคนใช่ไหมครับ แล้วผมจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าผมเจอคุณที่ไหนเนี่ย ผมจะพูดภาษาเหนือกับทุกๆคน อาจจะจะรู้เรื่องไหมอ่ะโอ้โห <laughs> เอาเริ่มกันตรงนี้เลยดีกว่าช่วยช่วยช่วยตอบกันด้วยได้ไหมครับว่าเดี๋ยวผมจะพูดปลาแรดนะฮะ เข้าใจคำว่าปลาแรดไหมครับผมเข้าใจนะเออ เอาเริ่มเลยดีกว่าห้าสี่สามสองไป่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมชื่ออ้นนะครับเป็นสตาร์ปีที่เก้านะครับวันนี้คือเติงทุกคนขนาดเลยเด้อ คือเติงแปลว่าอย่าง เออ